สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มพรุ่งนี้เจอไหมจะมา Presentation Knowledge Base Editor นะคะ โดยเริ่มกันที่ Demo Review นะคะ
ค่ะ ในส่วนของ demo การทำงานนะคะ เราก็สามารถ add fact ได้ค่ะ โดยจะเป็นให้ใส่ fact name แล้วก็ description นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะสามารถแก้ไข fact ได้ค่ะ สมมติว่าเราจะเปลี่ยน description เป็นอย่างอื่นนะคะ ค่ะ เมื่อกด save fact เราก็จะอัปเดตนะคะ แล้วเราก็สามารถลบ fact ได้ค่ะ ในส่วนของ rule นะคะ เมื่อเรากด create rule ก็จะให้เราเลือก fact ได้ทั้งหมด 5 fact ค่ะ แล้วก็ให้เลือก operator นะคะ 3 ตัวค่ะ แล้วก็ใส่ conclude ค่ะ จากนั้นเมื่อ create แล้วก็จะแสดง fact ของเรานะคะ โดยมีส่วนของ if part แล้วก็ then part ค่ะ เมื่อเรากดแก้ไขนะคะ ก็ให้เราทำการแก้ไขข้อมูลที่เราใส่ไปนะคะ ค่ะ เมื่อเรากด save ข้อมูลทั้งหมดเราก็จะทำการอัปเดตนะคะ แล้วเราก็สามารถลบกฎนี้ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ภาษาและเครื่องมือที่เราใช้นะคะ PHP ใช้เชื่อม Database บวกกับเรียกข้อมูลจาก Database ค่ะ ใช้ HTML สร้างหน้า UI MySQL สร้าง Database ใช้ Bootstrap เพื่อใช้ Template สำหรับหน้า UI ใช้ XAMPP ในการสร้างเซิร์ฟเวอร์จำลอง และใช้ Visual Studio Code ในการเขียนโค้ดค่ะ ไปต่อกันที่ Code Review นะคะสำหรับการสร้าง Database 1. สร้าง Database โดยใช้ MySQL แล้วใช้ฟังก์ชัน create table ในการสร้าง table เพื่อเก็บข้อมูลของ Fact โดยประกอบไปด้วย Fact ID Fact Name และ Description ค่ะ 2. สร้าง table เพื่อเก็บข้อมูลของ rules โดยประกอบไปด้วย rule ID Fact 1 Operator Fact 2 Conclude 1 และ Conclude 2 ค่ะสำหรับการเชื่อมต่อกับ Database นะคะ พวกเราใช้ฟังก์ชัน connection เท่ากับ mysql_connect ในการเชื่อมต่อกับ MySQL ค่ะ
ต่อไปค่ะเป็นการสร้างเว็บแอปพลิเคชัน ขั้นตอนแรกก็คือทำการสร้างฟังก์ชัน require once ของไฟล์ที่ใช้ connect กับ database และถ้ามีการ add หรืออัปเดตข้อมูลเข้าไป ให้ทำการแสดงข้อความ save successfully หากมีการ delete ข้อมูลเข้าไป ให้ทำการแสดงข้อความ delete successfully ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ให้ใช้ฟังก์ชัน sql เท่ากับ select from fact เพื่อเลือกข้อมูลจาก fact table ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ทำการสร้างฟอร์มสำหรับ add fact ค่ะ
ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ใช้ฟังก์ชัน mysql fetch array ในการคืนค่าข้อมูล result จากนั้นใช้ฟังก์ชัน echo result เพื่อแสดงข้อมูลใน row ใน table fact และสร้างปุ่ม edit และ delete โดยถ้าเป็นการ edit จะให้ลิงก์ไปที่ useredit.php และถ้าเป็นการ delete จะให้ลิงก์ไปที่ userdelete.php ค่ะ ข้อ 5 นะคะ ในส่วนของการ edit fact จะใช้ฟังก์ชัน sql2 เท่ากับ update fact เพื่ออัปเดตข้อมูลใน fact table จากนั้นจะใช้ฟังก์ชัน mysqli query ในการ query ฐานข้อมูล จากนั้นเมื่อแก้ไขเรียบร้อยแล้ว จะไปที่ไฟล์ user.php ค่ะ ข้อ 6 นะคะ ในส่วนของการ delete fact จะใช้ฟังก์ชัน sql เท่ากับ delete from fact เพื่อลบข้อมูลใน fact table จากนั้นจะใช้ฟังก์ชัน mysqli query ในการ query ฐานข้อมูล จากนั้นเมื่อลบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะไปที่ไฟล์ user.php ค่ะ ข้อ 7 นะคะ ในส่วนของการ add fact จะใช้ฟังก์ชัน sql insert into fact ค่ะ เพื่อทำการเพิ่มข้อมูลใน fact table จากนั้นจะใช้ฟังก์ชัน mysqli query ในการ query ฐานข้อมูล จากนั้นเมื่อเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะไปที่ไฟล์ user.php ค่ะ ข้อ 8 ใช้ฟังก์ชัน sql เท่ากับ select from rule เพื่อเลือกข้อมูลจาก rule table ค่ะ
ข้อ 9 นะครับ ทำการสร้างฟอร์มสำหรับการสร้าง rule โดยการใช้ฟังก์ชัน select fact name description from fact เพื่อเลือกข้อมูลจาก fact table และใช้ฟังก์ชัน mysql query เพื่อ query ข้อมูลในฐานข้อมูล จากนั้นใช้ฟังก์ชัน mysql fetch assoc เพื่อทำการคืนค่า result ใน row หลังจากนั้นก็แสดงผลข้อมูลด้วยคำสั่ง echo ข้อ 10 ใช้ฟังก์ชัน mysql fetch array ในการคืนค่าข้อมูล result หลังจากนั้นใช้ฟังก์ชัน echo result เพื่อแสดงข้อมูลใน row ใน table rule และสร้างปุ่ม edit และ delete โดยถ้าเป็นการ delete จะให้ลิงก์ไปที่ ruleedit.php และถ้าเป็นการ delete จะให้ลิงก์ไปที่ ruledelete.php ข้อ 11 ในส่วนของการ edit rule จะใช้ฟังก์ชัน sql เท่ากับ update rule เพื่ออัปเดตข้อมูลใน rule table จากนั้นจะใช้ฟังก์ชัน mysql query ในการ query ฐานข้อมูล จากนั้นเมื่อแก้ไขเรียบร้อยแล้วจะไปที่ไฟล์ rule.php
12 ในส่วนของการ delete rule จะใช้ฟังก์ชัน sql เท่ากับ delete from rule เพื่อลบข้อมูลใน rule table จากนั้นจะใช้ฟังก์ชัน mysql query ในการ query ฐานข้อมูล เมื่อลบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะไปที่ไฟล์ rule.php 13 ในส่วนของการ add rule จะใช้ฟังก์ชัน sql เท่ากับ insert into rule เพื่อทำการเพิ่มข้อมูลใน rule table จากนั้นจะใช้ฟังก์ชัน mysql query ในการ query ฐานข้อมูล เมื่อเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะไปที่ไฟล์ rule.php
และนี่ก็คือหน้าสมาชิกของกลุ่ม โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือผู้ช่วยศาสตราจารย์วัชรชัย วิริยะสุทธิวงศ์นะคะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ